สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้กะมาพ้อกันนี่ละพี่น้องสำหรับมื้อรีวิวของเนาะก็บ่ได้เฮ็ดวิดีโอปานใดเนาะช่วงนี้โอ้เพราะว่าเสาร์อาทิตย์กลับมาไปขายไปซื้อของเสาร์อาทิตย์กลับมาข่อยสิเกิดอาการบ่สำบายขึ้นทันทีพี่น้องปวดหัวมั่วเก้ามั่วสิบ จักมันเป็นหยังพี่น้องก็บ่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าอากาศหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้ก็อากาศหนาวเย็นเนาะตื่นเช้าขึ้นมาก็ประมาณสาม สี่ เอ่อหกองศาเจ็ดองศาแปดองศาเก้าองศาแล้วแต่แล้วก็สวยๆมากอะก็ลางมื้อก็ฝนตกจั่งซี้นะพี่น้องลางมื้อก็ฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้ารังจั่งซี้นะมันก็เลยเฮ็ดให้หาร่างกายเราปรับบ่ทันก็หรือเปล่าก็ก็บ่รู้นะพี่น้องหรือว่าญ้อนเราเป็นโรคอันไอ้คนแก่เนาะโรคคนชรา เขาเรียกว่าโรควัยทองอะนะพี่น้องก็บ่แน่เพราะว่าช่วงนี้ตั้งแต่ล็อกดาวน์มานี่รู้สึกว่าร่างกายบ่ค่อยแข็งแรงเนาะเพราะว่าสิปวดหัวปวดไหล่ปวดแขนปวดขาปวดมือมือก็เพราะมือพี่น้อง มาจ่มให้ฟังก่อนเนาะมือก็อันอันเป็นแบบว่ามันสิแป๊บแป๊บอะนะพี่น้องคล้ายๆว่าอันเฮาจับอิหยังจั่งซี้มันจะแป๊บข้อยก็เลยมาออกกำลังกายมือพี่น้องออกกำลังกายมือไปสองมื้อรู้สึกว่ามันดีขึ้นแต่ว่ามันก็ยังมีแป๊บอยู่ก็คือมาผู้ใดเป็นเดี๋ยวสิเว้าให้ฟังพี่น้องก็คือยกมือขึ้นจั่งซี้เนาะยกมือขึ้นจั่งซี้ตั้งข้างจั่งซี้เนาะแล้วก็ก้มลงมาให้มือเราก้มลงมาจั่งซี้แล้วก็เอาอีโป้นี่มาเหน็บจั่งซี้เนาะพี่น้องเหน็บอีโป้จั่งซี้บัดนี้เราก็กำลงมาจั่งซี้แล้วก็เอาอีโป้มาจั่งซี้แล้วก็เงือกขึ้นใหม่กางนิ้วออกแล้วก็มาจั่งซี้แล้วก็มาจั่งซี้แล้วมาจั่งซี้แล้วก็มาจั่งซี้พี่น้องรู้สึกว่ามันดีขึ้นเนาะสำหรับคนอาจสิเป็นนิ้วล็อกนิ้วชานิ้วหยังจั่งซี้นะพี่น้องเพราะว่าข้อยแต่กี้ข้อยก็บ่ได้ออกกำลังกายนะปกติก็รู้อยู่ดอกออกค่าออกกำลังกายเพราะว่าตอนที่เป็นนิ้วล็อกนั่นอ่ามันก็สิมีท่าออกกำลังกายของมือจั่งซี้นะพี่น้องข้อยก็ข้างนี้มันก็บ่ค่อยเป็นหยังแล้วมันมันมาเริ่มเป็นข้างนี้นะพี่น้องบัดนี้ข้อยมาออกกำลังกายมาออกกำลังกายมื้อนี่ละเฮ็ดมื้อละสิบเทื่อก่อนนอนก่อนตื่นอิหยังแล้วเราคิดพ้อเราก็เฮ็ดไปรู้สึกว่ามันดีขึ้นเนาะมันก็บ่ค่อยมึนปานใดจั่งซี้นะก็เพราะว่าขั้นตอนเรายกตอนที่เราตอนที่เราตั้งฉากไว้ตอนที่เราเอามือลงสิตอนที่เราเลี้ยวนิ้วโป้มาจั่งซี้มันสิกึบนะพี่น้องมันสิกึบมันก็สิแป๊บจั่งซี้นะอันนี้ก็ยังคันเฮ็ดจั่งซี้นี่แป๊บอยู่พี่น้องรู้สึกว่ามันแป๊บเพราะว่านิ้วนี่กับนิ้วสองนิ้วเพราะเราใช้หลายเนาะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นจิ้มมือถือจับมือถือโน่นนี่นั่นจั่งซี้นะมันก็เฮ็ดเฮ็ดให้นิ้วเรามันอาจสิล็อกมันอาจสิพลิกมันอาจสิจั่งซี้ก็ได้นะพี่น้องผู้ใดเป็นก็ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะพี่น้องปัญหามันดีขึ้นแล้วก็นวดมือนวดหยังเนาะก็ก็พยายามล่ะจักสิว่าจั่งใดเนาะมาเบิ่งกันพี่น้องว่าข้อยได้อิหยังมาแหน่ <laughs> เว้าหลายมันสิยายห่างเนาะไปสะไปอยู่สี่ตลาดเนาะสองอาทิตย์ที่ผ่านมาวันเสาร์ไปเมืองยอร์กแล้วก็ไปทอกซี่วันอาทิตย์ไปแฮมเวลแล้วก็ไปแมทเทอริงแฮมเนาะไปสี่หม่องแต่ว่าก็ได้ของดีๆมาหลายอยู่พี่น้องแต่ว่าหั้งสิเอามาให้เบิ่งซ้ำหนึ่งซ้ำใดเนาะพี่น้องเนาะอันดับแรกก็เป็นกระเป๋าอ่าแคปคิสันบ่แคปคิสัน Cat Crystal Cat Crystal <laughs> เนาะพี่น้องเนาะซื้อมาสองปอนด์เนาะแปดสิบกว่าบาทตัวนี้ซื้อมาสองปอนด์ก็อาจจะขายห้าปอนด์หกปอนด์จังซี่นะพี่น้องก็บ่ได้ขายเอาเอาหลายนะเอาเอาเล็กๆน้อยๆจังซี่เนาะห้าปอนด์หกปอนด์อันกระเป๋าปกติแล้วมันสิเป็นพลาสติก แต่ว่ามื้อนี้ข้อยได้มาเป็นกระเป๋าผ้าเนาะก็ถือว่าดีพี่น้องดีแบบนี้ อ่าสองปอนด์เนาะต่อมาก็เป็นกระเป๋าเงิน กระเป๋าเงินก็ซื้อมาร้านเดียวกันนั่นล่ะกับตัวนี้ อ่าก็เป็นกระเป๋าเงินเนาะซื้อมาหนึ่งปอนด์ตัวนี้เป็นคลิปลิงเนาะคลิปลิงตัวนี้ก็ถือว่าโอ้ดีพี่น้องแต่ว่ากับระหว่างกระเป๋าอันกระเป๋าเงินกับกระเป๋าถือนี่กระเป๋าเงินนี่สิขายง่ายกว่า <laughs> กระเป๋าเงินนี่สิขายง่ายกว่าแล้วก็ได้ได้ราคาดีกว่านะพี่น้องกระเป๋าเงินตัวนี้เขาซื้อมาหนึ่งปอนด์อ่าก็อาจจะขายแปดปอนด์จังซี่นะพี่น้องก็แล้วแต่เขาต่อบ่ต่อนะพี่น้องเนาะคันมันออกง่ายๆก็ก็ขายไปโลดนะคันอ่าต่อส่ำใดก็ขายโลดนะนะ <laughs> แล้วแต่คนแล้วแต่เราเนาะพอน้องเจสสิก้าเราเป็นคนขายเขาเป็นคนมาซื้อต่อมาก็เป็นอ่าสร้อยสร้อยเหลืองเนาะอันนี้เป็นลูกบีดพี่น้องเป็นลูกปัดเบิ่งพี่น้องเบิ่งไกลๆมันสิงามเด้เบิ่งอ่ะบ่ลูกปัด ลูกปัดสีเหลืองเนาะไอ้เขาเขาสิมักนิยมใส่จังซี่ล่ะพี่น้องใส่กับชุดนั่นชุดนี้แต่ว่าประเทศอังกฤษนี่เขามักแต่งแต่งตัวใส่เครื่องประดับพี่น้องบ่ว่าลางเทื่อบ่ว่าสิเป็นบ่ว่าแต่ทองพี่น้องบ่ว่าแต่ทองบ่ว่าแต่ไอ้พลาสติกอิหยังแล้วแต่เขาสไตล์เขาสิแต่งซี้นะพี่น้องใส่เข็มกงเข็มกลัดจั่งว่ามันมีขายหลายจั่งซี้เห็นเจสสิก้าก็ใส่เป็นเผือกเด้อไอ้ตามที่ข้อยเห็นน่ะส่วนมากเขาจะนิยมใส่กันเนาะพี่น้องอยู่นี่น่ะอ่าลางเทื่อใส่ใส่แหวนนี่ก็ใส่เบิดตั้งห้านิ้วก็มีแล้วแต่คนมักจั่งซี้นะเนาะอันนี้ก็เป็นลูกปัดเหมือนกันเนาะตัวนี้เป็นลูกปัดเหมือนกันบ่ก็เป็นสร้อยคอลูกปัดสีสีเหลืองอำพันตัวนั้นสีเหลืองอ๋อยหลอย อันนี้สีเหลืองอ๋อยหลอยสีเหลืองทองเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่สีเหลืองทองกับสีคนละเหลืองเด้บ่เหลืองคือกันแต่ว่าคนละเหลืองพี่น้องงามงามทั้งสองเส้นเลยเบิ่งโอ้ยงามงามงาม <coughs> ต่อมาก็เป็นหิน amethyst เนาะ amethyst ไม่บ่แม่นอ่าประเทศอังกฤษเขาเอิ้น amethyst นะพี่น้องบ่แม่น amethyst amethyst อาจจะเป็นหม้องอื่นก็ได้เนาะแต่ว่าข้อยถามพ่อน้องเจสสิก้าแล้วอ่าเพิ่นเพิ่นว่า amethyst ถูกแล้วเนาะ amethyst เนาะอันนี้ก็เป็นหิน ต่อมาก็เป็นฟอสซิลพี่น้องฟอสซิลก็เป็นหินฟอสซิลเนาะเป็นหินอ่าหอยนั่นล่ะพี่น้องหอยหินหอยหินเป็นหินมีหอยต่อมาก็เป็นอ่าหินส่วนมากร้านข่อยสิเน้นเป็นหินซะส่วนหลายเนาะก็เป็นหินสร้อยหินกำไลหิน หินหิน <laughs> ตัวนี้เป็นหิน tiger eye เนาะพี่น้อง tiger eye สวยงามเนาะตัวนี้งามงามพี่น้องก็ซื้อมาห้าสิบพีห้าสิบพีต่อมาก็เป็นอ่ามุกมุกตัวนี้ก็ข่อยสิซื้อข่อยซื้อมาปอนด์ห้าสิบพุ่นเด้พี่น้องตัวนี้นะข่อยซื้อมาปอนด์ห้าสิบเพราะว่ามันมีไอ้หยกนำมันมีหยกปกติแล้วข่อยบ่ค่อยได้ซื้อมามาแพงปานใดเนาะต้องสิจากว่ามันงามอีหลีจั่งซี้เนาะอันนี้ก็อ่าหินอ่าหยกแล้วก็มุกเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้หินหยกแล้วก็มุกต่อมาก็เป็นอ่าไข่หิน <laughs> มื้อนี้รีวิวหินให้เบิ่งอันนี้เป็นไข่หินเนาะเป็นไข่หินเราซื้อมาหน่วยละปอนด์บ่หน่วยละปอนด์เราอาจจะไปขายหน่วยละสองปอนด์สามปอนด์แล้วแต่ต่อมาก็เป็นอ่าอิหยังล่ะนี่ของบางอย่างเราก็ขายแพงของบางอย่างเราก็ขายถูกเพราะนี่ไอ้เป็นกล่องพี่น้องใส่ของกระจุกกระจิกกระจิกกระจุกเนาะใส่ของนะใส่ใส่กระโปรงกระเป๋าใส่อิหยังก็แล้วแต่ใส่เงินก็ได้พี่น้องใส่เงินถือแต่อันนี้ไปก็ได้แล้วแต่เนาะใส่บุงใส่บัตรต่อมาก็เป็นแหวนอันนี้เป็นแหวนอ่าเป็นแหวนเงินพี่น้องโอ้ข้อยอยากเห็นเห็นไอ้ตรงนี้งามงามพี่น้องเบิ่งเห็นบ่เออเห็นบ่งามงามเป็นหน้าคนเนาะหน้าผู้หญิงหรือหน้าผู้ชายก็ไม่แน่ใจต่อมาก็เป็นมีดพกเอามีดพกก่อนจะไปเบิ่งว่าจะสิได้บ่ลืม <laughs> มีดพกก็ขาย <laughs> ต่อมาก็เป็นกำไลหินเนาะเป็นตัวนี้เป็นเป็นมุกพี่น้องหม้องนี้เป็นมุกกับหม้องนี้เป็นหินเนาะหินสีชมพูเป็นขอดนั่นล่ะข้อต่อมันก็เป็นทำด้วยเงินเนาะขายกระจุกกระจิกแบบจั่งซี้ล่ะต่อมาก็เป็นหินเหมือนกันเป็นหินอิหยังบุนี่ตัวนี้เป็นหินไอ้จักแม่นเขาเอิ้นอิหยังเขาเฮ็ดเอาหรือจั่งใดบ่แน่ใจพี่น้องบ่ได้เขาเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดเอาดอกมันเป็นหินธรรมชาติเป็นหินธรรมชาติลงโทษเนาะเป็นหินเขียวๆเป็นหินทองหรือเป็นทองก็บ่แน่ใจเบิ่งพี่น้องเป็นสีทองๆนี่นะอืมเป็นกำไล กำไลกำและกงแขนพี่น้อง คนก็มักใส่จั่งซี้อยู่เดะพี่น้อง แต่ข้อยหั้นบ่มักใส่ <laughs> ข้อยหั้นบ่มักใส่ข้อยบ่ค่อยมักใส่กำไลปานใดเพราะว่าอั่นข้อยเฮ็ดกับข้าวล้างถ้วยล้างจานน่ะมันก็เลยเป็นหนหวยนะมันเป็นอยู่แขนอยู่หยังเนาะข้อยก็เลยบ่ค่อยใส่ปานใดถามว่าข้อยมีข้อยมีบ่ข้อยก็มีอยู่พี่น้องแต่ว่าข้อยข้อยหั้นบ่นี่บ่ใส่ปานใดข้อยสิใส่เป็นแหวนใส่เป็นสร้อยใส่เป็นต่างหูซะมากกว่าเพราะว่ามันมันบ่หนหวยแขนน่ะนะเวลาเราล้างถ้วยมันก็สิมาอยู่จั่งซี้นะข้อยก็เลยบ่ค่อยใส่ปานใด <coughs> ต่อมาก็เป็นหินพี่น้องเป็นหินเป็นหินอันนี้เขาเอิ้นว่าหินอ่าอ่าอ่า moonstone เนาะหินพระจันทร์เบิ่งพี่น้องเหลื่อมเหลื่อมเหลื่อมเป็นเกล็ดคือเกล็ดปลานี่คันเราเอียงไปจั่งซี้มันก็เป็นสีน่ะสีฟ้าสีเหลือมสีสิวสีมุยพี่น้องเห็นบ่ <coughs> ต่อมาก็เป็นหินคือกันอันนี้หินสีแดงจักแม่นเขาเอิ้นอิหยังหินสีแดงบ่รู้เขาเอิ้นอิหยังพี่น้องเขาเอิ้นเอิ้นอันบ่รู้จักชื่อมันเนาะตัวตัวตัวนี้เป็นหินสีแดงทำด้วยเงินเหมือนกันต่อมาก็เป็นหินอมาติสเนาะอมาติสตัวนี้ก็อ่าเป็นรูปกากบาทพี่น้องงาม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 ตัวนี้แหมบ่เป็นกากบาทสวยงามงามพี่น้องตัวนี้งามข้อยมักตัวนี้ล่ะ <coughs> ต่อมาก็เป็นหินอ่าอันนี้เป็นหินหยกพี่น้องหินหยกอันเดียวกันกับตัวนี้เนาะใส่เป็นชุดเดียวกันก็ได้นะเห็นบ่หินหยกหินหยกมาจากเมืองจีนเมืองจีนเขาเป็นเมืองใหญ่เขาก็เลยมีหินมีโน่นมีนั่นมีทรัพยากรหลายเนาะอันนี้ก็เป็นหินสีฟ้าหินสีฟ้าเพราะว่าท่านผู้ชมบอกข้อยอยู่ดอกแต่ข้อยหลงชื่อมันอันนี้ก็เป็นหินสีฟ้าคือกันเห็นบ่โอ้ยสวยงามอลังเหลือเกินเนาะแม่ย่าแล้วเรามักใส่จั่งซี้พี่น้องแม่ย่าเรามักใส่ที่เป็นหินเป็นหยังจั่งซี้นะเป็นสร้อยเป็นเงินจั่งซี้เรามักใส่ต่อมาก็เป็นอ่าเป็นอ่าจี้พี่น้องอันนี้ก็เป็นหน้าคนคือกันบ่แน่ใจว่าตัวนี้เป็นเงินบ่อ่ะตัวนี้บ่ได้เป็นเงินดอกพี่น้องแนมมือส่งหรือเป็นเงินอยู่บ่เป็นอยู่พี่น้องเป็นอยู่เป็นหน้าเป็นหน้าคนเป็นหินสีฟ้าเป็นหินสีฟ้าเนาะหินอีหลีบ่หินอีหลีเลยโอ้อันนี้บ่เป็นหินพี่น้องอันนี้บ่แม่นหินอันนี้เขาเฮ็ดเอาคันเป็นหินนี่มันสิบ่ได้เป็นแบบนี้หินนี่มันสิมีลายของหินพี่น้องหินนี่มันสิลายเป็นแต่ว่าตัวนี้มันเป็นสีเดียวโลดนะเป็นสีเดียวอาจสิเป็นสังเคราะห์เอานะ มันสิเป็นมันเอ่อหินนี่มันสิเป็นลายมันสิเป็นลายของมันอยู่ แม้แต่อันเพชรแม้แต่เพชรมันก็เป็นลายของมันคือกันพี่น้อง อ่าคันสมมุติว่าระหว่างเพชรกับไอ้ไอ้ ซี แซด หรือว่า Zirconia ที่ ที่เฮาไอ้ที่เฮาเห็นเขาขายอยู่ทั่วไปนี่คันเฮาไปส่องเบิ่งเพชรนี่มันสิมี อ่าเพราะว่าเพชรมันก็เป็นหินชนิดหนึ่งอะนะเฮาก็สิเห็นเป็นลายของมันบาง ถ้าสมมุติว่าเพชรที่มันเกรดบ่ดีแน่มันก็สิมีลายลายลายแตกเนาะลายแตกของของหินคือกันกับ คือกันกับจั่งซี้ล่ะพี่น้องก็สิเป็นลายเป็นแสกเป็นหยังจั่งซี้เนาะนอกเสียจากว่าเกรดดีที่สุด เกรดดีที่สุดสิแพงที่สุดมันก็ มันก็สิบ่มีลายมันก็สิเป็นไอ้ใสๆเลยแต่ว่ามันก็ยังมีความเป็นหินอยู่นะพี่น้องคือจั่งอเมทิสต์นี่ล่ะเอา คือจั่งคือจั่งเอาคือจั่งหยกนี่ล่ะเอาพี่น้อง คือจั่งหยกนี่อ่า หม้องแตกมันก็สิมีลายฮอยแตกฮอยหยังอยู่จั่งซี้นะพี่น้องมันสิมีความเป็นความเป็นหินอยู่เพชรก็คือกันเพชรมันก็เป็นหินชนิดหนึ่ง มันก็สิมีความเป็นหินอยู่ <laughs> เวลาเราส่องเข้าไปนี่เราก็สิเห็นความเป็นเพชรความเป็นหินจั่งซี้เนาะแต่ว่าคันเราไปส่องพวกเป็น ซี แซด เป็น Zirconia จั่งซี้เราสิบ่เห็นความ ความความเป็นหินน่ะนะความแตกมันสิเป็นความใสไปเลยใสสว่างไสวอย่างเดียวจั่งซี้นะพี่น้องเนาะ อันนี้ต่อมาก็เป็นไอ้เป็นนิลก็เป็นหินสีไอ้เป็นพลอยเนาะพลอยสีส้มๆ ต่อมาก็เป็นอ่าต่างหูอันนี้เป็นอำพันพี่น้อง เป็นอำพันเนาะตัวนี้ อำพันไม่ใช่น้ำวิสกี้ <laughs> อันนี้ก็เป็นต่างหูอำพันพี่น้องสวยงามเนาะ สวยงามสวยงาม ซื้อมาปอนด์หนึ่งบ่ตัวนี้ ต่อมาก็เป็นอ่าวิสกี้เห็นบ่พี่น้องเป็นป้ายเนาะป้ายวิสกี้ บ่ อันนี้ก็ เอ่อพ่อน้องเจสสิก้าเราซื้อมาตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นอ่าอำพันคือกันแต่ว่าเป็นเบเป็นแหวน อำพันนี่มันสิมีหลายสีเด้อพี่น้อง เห็นบ่อันไม้สีแดงไม้สีเหลืองไม้สีเขียวก็มีแต่ที่มันหายากอีหลีก็คือ สีเหลือง ที่มันเป็นที่มันเกิดจาก บีไอ้น้ำผึ้งอะนะพี่น้องเกิดจากน้ำผึ้งที่มันแบบว่าสะสมกันได้หลายบัดนี้มันจาก ติดกับยางไม้แล้วมันก็กลายเป็นหิน พอหลายๆร้อยปีพันปีล้านปีมันก็กลายเป็นหินจั่งซี้นะพี่น้องมันก็เลย มันก็เลยหายากอ่าแต่ว่าส่วนมากไอ้ที่เห็นเห็นก็คือ สิเป็นสีเหลืองสีส้มสีเขียวจั่งซี้เห็นอยู่เรื่อยแต่ว่า อ่าสีสีเหลืองที่มันเกิดจากน้ำผึ้งน่ะก็มีบ่ก็เห็นอยู่แต่ว่า ก็ก็บ่ค่อยหลายนะพี่น้องเนาะคันสมมุติว่าได้ได้ชิ้นใหญ่ๆมาก็ถือว่าก็ถือว่าโชคดีเนาะต่อมาก็เป็นอ่าหิน Tiger Eye เนาะตัวนี้เป็นจี้ Tiger Eye พี่น้อง Tiger Eye เนาะ ต่อมาก็เป็นอ่าแพนดอร่าพี่น้องแพนดอร่าตัวนี้ก็ซื้อมาหนึ่งปอนด์เนาะแพนดอร่าหนึ่งปอนด์แต่ว่า แต่ว่าเอาไปขายอันละห้าปอนด์พี่น้องเนี่ยชามละห้าปอนด์มันมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามีอยู่เก้าชามเนาะเก้าชามนี่ก็คิดไปพี่น้องห้าห้าเก้าสี่สิบห้าบ่สี่สิบห้าปอนด์ซื้อมาหนึ่งปอนด์ก็ขายได้สี่สิบห้าปอนด์จังซี้เฮาเฮาเห็นเป็นเงินเลยนะพี่น้องว่าโอ้เฮาซื้อตัวนี้มาเฮาก็สิได้กำไรซ้ำนี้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 จังซี้นะเนาะพี่น้องเนาะเอาล่ะคลิปนี้ก็ยาวเหยียดเหยียดยาวเนาะพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามสิมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ